ครับวันนี้เป็นตัว MU-X นะครับโฉม 2022 นะครับ ตัวนี้ใหม่สุดๆนะครับ ล่าสุดเลยครับ วันนี้ก็ออกมาป้ายแดงครับ ก็วันนี้มีเปลี่ยนกระจกนะครับ เป็นตัวพับกางไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มี Kevlar ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นฟิล์มน้ำนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ สวิตช์แป้นสวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แป้นสวิตช์ก็ยกตัวใหม่มานะครับ แล้วก็สวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟหรี่ก็จะขึ้นครบนะครับ สีขาวนะครับ
ขับรถด้วยความมั่นใจ
พร้อมใช้งานนะครับผม
ประกันภัยกับเพชรกาลา
ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สวยงาม ตัวนี้จะเป็นตัว
Nice FM
หัวโครเมียมนะครับ จะไม่เหมือนทั่วไปนะครับ ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็สั่งได้นะครับ สามารถใส่ตัวเก่าตัวเดิมได้นะครับ เป็นหัวโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ แต่ดู luxury นะครับพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ก็มีเปลี่ยนพวงมาลัยด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับสีนี้นะครับ ก็สวยครับ ก็กระจกก็มีรับประกันให้1ปีนะครับพับกางไฟฟ้าพร้อมเดิน ตัวนี้นะครับ 2022 จะไม่มีไฟเลี้ยวมานะครับ ต้องเดินเพิ่มนะครับ ค่าไฟเลี้ยวเดินเพิ่มต่างหากครับ ไม่รวมกับกระจกกับตัวแป้นสวิตช์นะครับ ค่าไฟเลี้ยวต้องเดินเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ กระจกจะไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวจะไม่ติดนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวยงามครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้ครับ รับอัปเกรดทุกรุ่นนะครับ LDA D-Max หรือว่าตัวที่ไม่พับไฟฟ้าก็ทำเป็นพับไฟฟ้าได้ครับ 0805803388 นะครับชลบุรีนะครับพานทอง สนใจยังไงก็ทักมาครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว All New MU-X 2022 ป้ายแดงครับ